อ่าสวัสดีครับ มาเจอกันในเรื่องของสภาพการละลายและความเข้มข้นนะครับอ่าเปิดมาหน้าที่เจ็ดครับหน้าที่เจ็ด หน้าที่เจ็ดเนี่ยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเป็นความหมายของสารละลายอิ่มตัวนะครับ ตรงนี้ลูก pause วิดีโอแล้วจดไว้เลยนะครับ pause วิดีโอแล้วจดไว้เลยนะครับ นะครับ pause วิดีโอแล้วจดไว้เลย ส่วน ด้านล่างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ลูก pause แล้วจดนะแบ็กหน้าหนึ่งสองสาม pause แล้วจดนะครับ ส่วนด้านล่างก็เหมือนกันนะครับด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวครูแป๊ก pause วิดีโอให้ลูก pause วิดีโอนะครับ ให้ลูก pause วิดีโอแล้วลูกจดก่อน นะครับ pause วิดีโอแล้วก็จด นะครับทีนี้ตรงนี้มันจะมีนักเรียนบางคนจดมาแล้วนะครับซึ่งครูแป๊กขอลบข้อมูล ลบข้อมูลอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ลูกลบที่มีรอย liquid อ่ะใครที่จดแล้วนะครับให้ลบให้ลบที่เป็นรอย liquid นี้ออกไปก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวมาฟังครูแป๊กใหม่ส่วนคนที่ยังไม่จดเนี่ย ก็ pause วิดีโอแล้วจดครับ อ่ะโอเคครับหลังจากที่จดแล้วนะครับมาดูความเข้าใจในในข้อนี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องภาษาที่ทำให้เราเข้าใจไม่ผิดไปนิดนึงนะครับคือข้อนี้เขาเอาสาร X เจ็ดสิบ กรัมเนี่ยใส่ลงไปในน้ำสามร้อยห้าสิบ นะครับคือพูดง่ายว่าเอาสารเจ็ดสิบใส่ลงไปในน้ำสามร้อยห้าสิบแล้วโจทย์บอกว่าผลเนี่ยมันตกตะกอนบางส่วนครับ พอตกตะกอนบางส่วนเนี่ยเขาก็กรองตะกอนออกครับ ทีนี้ ตรงนี้มันอยู่ที่มันมันประโยคนี้ครับที่ที่เข้าใจไม่ตรงกันครับประโยคนี้ครับ เขาบอกว่าหลังจากที่กรองสาร X ที่ไม่ละลายที่ไม่ละลายน้ำออกแล้วทำให้แห้งเนี่ยชั่งมวลได้ยี่สิบเอ็ดกรัม ไอ้ตรงเนี้ยเขาหมายถึง ไอ้ที่มัน ไอ้ที่มันไม่ละลายครับ หมายความว่าไอ้ที่มันไม่ละลายเนี่ยคือยี่สิบเอ็ดกรัม นะครับหมายถึงที่มันเป็นตะกอนเนี่ยอยู่ยี่สิบเอ็ดกรัม คือตรงนี้ นะครับแต่เราตอนตอนแรกเนี่ยครับครูแป๊กไปตีความว่าเป็นตรงนี้ <laughs> นะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องภาษาบางทีแบบเอ้าเขาหมายถึงตรงนี้นะครับ แสดงว่าถ้าเจ็ดสิบเนี่ยไม่ละลายไปยี่สิบเอ็ดแปลว่าละลายไปเท่าไหร่ครับละลายไปสี่สิบเก้าครับ เพราะทั้งหมดมันเจ็ดสิบตรงนี้แก้นะครับใครที่จดก่อนหน้านี้ไปแก้นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้จดหน้านี้ตั้งแต่แรกเอาตามนี้ไปเลยนะ แสดงว่าใส่สารไปเจ็ดสิบ นะครับไม่ละลายยี่สิบเอ็ดแปลว่าละลายสี่สิบเก้าครับ ละลายสี่สิบเก้าเพราะในยี่สิบเอ็ดนี่คือที่ไม่ละลายนะ ที่เป็นตะกอนนะครับ นะครับที่เป็นตะกอน ทีนี้โจทย์ถามว่าความสามารถในการละลายของสาร X เนี่ยคือเท่าไหร่ ความสามารถในการละลายของสาร X คือเท่าไหร่ก็แปลว่ามันละลายสี่สิบเก้าในสามร้อยห้าสิบไง อ่าตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ละลายสี่สิบเก้าในสามร้อยห้าสิบ ครูแป๊กเอาแม่เจ็ดหาร เอาแม่เจ็ดหารนะครับ ก็จะละลายเจ็ดในเท่าไหร่ เจ็ดในห้าสิบ ละลายเจ็ดในห้าสิบ นะครับแต่การความสามารถในการละลายเนี่ยเขาจะคิดที่หนึ่งร้อยนะครับคิดที่หนึ่งร้อยก็กลายเป็นสิบสี่ในหนึ่งร้อยครับ สิบสี่ ใน หนึ่งร้อย นะครับ ก็ตอบ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ย จะต้องตอบว่าสาร X เนี่ย ละลายได้ สิบสี่ ในน้ำ หนึ่งร้อย ครับ ฟังอีกทีนะครับ ข้อนี้เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ เอาสาร X เจ็ดสิบ กรัมใส่ลงไปในน้ำ สามร้อยห้าสิบ เสร็จแล้วมาตกตะกอนบางส่วน ไอตะกอนที่บางส่วนเนี่ยไปชั่งได้ ยี่สิบเอ็ด กรัม หมายความว่าที่มันที่มันไม่ละลายเนี่ยคือ ยี่สิบเอ็ด จาก เจ็ดสิบ แสดงว่าละลาย สี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นความสามารถในการละลายของมันคือ สี่สิบเก้า ในน้ำ สามร้อยห้าสิบ แต่การตอบความสามารถในการละลายเนี่ยต้องตอบต่อ หนึ่งร้อย ครับ ก็เลยปรับอัตราส่วนได้ สิบสี่ ต่อร้อยนะครับ นี่คือในหน้าที่ เจ็ด โอเคนะ นะครับ ส่วนใครที่จดไม่ทันให้พอสไว้นะครับ ให้พอสไว้นะครับ ส่วนใครที่เคยจดมาแล้วนะครับ ก็ให้แก้ข้อมูลนิดนึงนะครับ ต่อไปครับดูหน้าที่แปดครับ หน้าที่แปดเนี่ยเขามีการทดลองอยู่สามการทดลองครับนะครับ ทีนี้ข้อนี้ก็เหมือนกันครับ มันเป็นเรื่องของภาษาที่อ่านแล้ว เอ๊ะ คุณจะสื่ออะไรนะครับ แต่ว่าเอาละ ตอนนี้คุณแบ็คได้ข้อสรุปอย่างนี้ครับ คือปกติเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาเอาเกลือเนี่ยเป็นก้อนไปละลายนะครับในน้ำ สภาพการละลายเนี่ยคือ สามสิบหก ใน หนึ่งร้อย ครับ สามสิบหก ใน หนึ่งร้อย ทีนี้เขาไปเปลี่ยนการทดลองครับ ชุดที่หนึ่งเนี่ยจากใช้เกลือก้อนเป็นใช้เกลือผง ชุดที่สองเนี่ยจากใช้อุณหภูมิสูง ไอ้จากใช้อุณหภูมิต่ำไปใช้อุณหภูมิสูงนะครับ ส่วนชุดที่สามเนี่ยจากความดันหนึ่งไปใช้ความดันสองนะครับ ทีนี้ก่อนจะไปทำโจทย์ข้อนี้ว่าการทดลองไหนเนี่ยการละลายดีขึ้นเนี่ยนะครับ ให้ลูกมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือนะครับ ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คือปัจจัยที่มีผลต่อการละลายครับนะครับ ชนิดของตัวทำละลายก็มีผลครับ เช่นน้ำกับแอลกอฮอล์เนี่ยใครละลายดีกว่ากัน เช่นน้ำละลายเกลือดี แต่แอลกอฮอล์ละลายเกลือไม่ดีอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นชนิดของตัวทำละลายนี่มีผล พื้นที่ผิวของตัวทำละลายนี่มีผลคือผงดีกว่าก้อนนะครับ ความเข้มข้นของตัวทำละลายก็มีผลครับ ตัวทำละลายมากยิ่งดี อุณหภูมินี่ชัดเลยครับ ส่วนใหญ่ยิ่งสูงยิ่งดี ส่วนความดันเนี่ยถ้าจะละลายได้ดีเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเป็นแก๊ส ความดันสูงเนี่ยต้องเป็นต้องเป็นแก๊สถึงจะละลายดี ทีนี้จากการทดลองทั้งสามชุดเนี่ยครับ มาดูนี่นะครับ เขาถามว่าเดิมเนี่ยใช้นะครับ เดิมเนี่ยใช้เกลือก้อน แล้วเปลี่ยนมาใช้เกลือผงเป็นยังไงครับ คือโดยปกติเนี่ยเกลือผงมันดีกว่าเกลือก้อนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าใช้สามัญสำนึกแบบขั้นพื้นฐานเลยก็ต้องตอบว่าเอ้ยมันน่าจะละลายดีขึ้นนะครับ แต่ข้อนี้เนี่ยเขาดันดันไปมองแบบนี้ครับ สสวทไปมองอย่างนี้ครับ ข้อนี้เขาไปมองว่าข้อหนึ่งเนี่ยละลายเท่าเดิม เพราะอะไรครับ เพราะเขามองว่าถึงแม้จะใช้ก้อนหรือใช้ผงเนี่ยความสามารถในการละลายมันคือ สามสิบหก ในน้ำหนึ่งร้อยเหมือนเดิม ความสามารถในการละลายคือสาม สาม สามสิบหกในน้ำหนึ่งร้อยในน้ำหนึ่งร้อยเหมือนเดิมคือเขาไปมองที่ตัวเลขครับ แทนที่จะไปมองว่าอ๋อเป็นผงมันละลายเร็วกว่าละลายดีกว่าแบบนี้เขาไปมองว่าตอนเป็นก้อนก็ละลายได้สามสิบหก พอเป็นผงก็ยังละลายได้สามสิบหกเขาเลยไปมองว่าการทดลองที่หนึ่งเนี่ยละลายเท่าเดิมครับ นี่ไปมองมุมนี้ครับ นึกออกใช่ไหมมันเป็นเรื่องของมุมมองอะในข้อที่หนึ่งเนี่ย นะครับส่วนข้อที่สามเนี่ย ด้วยความที่ว่าไปเปลี่ยนความดันก็ไม่มีผลเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นของแข็งซึ่งความดันจะมีผลก็ต่อเมื่อเป็นแก๊ส เพราะนั้นจากการทดลองที่หนึ่งกับสามเนี่ยจึงสรุปว่าละลายเท่าเดิมครับ นะครับละลายเท่าเดิม เพราะอะไรครับเพราะ เพราะว่าจะผงหรือก้อน นี่ประเด็นเหตุผลที่หนึ่งนะครับผงหรือก้อน นะครับก็ ก็ ละลาย สามสิบหก ในร้อยเหมือนกัน นี่ประเด็นที่หนึ่ง นะครับส่วนประเด็นที่สองก็คือ การทดลองที่สามเนี่ยต่อให้เปลี่ยนความดันก็ไม่มีผลเพราะว่าความดันเนี่ยมันเหมาะกับแก๊สนะครับ แต่ข้อนี้ที่การละลายดีขึ้นเนี่ยคือการทดลองที่สองครับ การทดลองที่สอง นะครับละลายดีขึ้น นะครับเพราะเพิ่มอุณหภูมิครับ เพราะว่าเพิ่มอุณหภูมิ นะครับ โอเคไหม สรุปอีกทีนะครับเดี๋ยวใครจดไม่ทันเดี๋ยวค่อยพอสนะครับสรุปอีกทีนะครับ ข้อนี้ครับเริ่มต้นก็คือเอาเกลือก้อนไปละลายครับ พบว่าละลายได้สามสิบหกในน้ำหนึ่งร้อย นะครับทีนี้โจทย์ถามว่าถ้ามาเปลี่ยนการทดลองครับจากเกลือก้อนใช้เป็นเกลือผงซึ่งปกติผงมันต้องละลายดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่เขาได้ไปมองว่าจะก้อนจะผงก็ละลายสามสิบหกในร้อยเหมือนกัน นะครับก็ก็แล้วแต่เขาเลยมองว่าการทดลองหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรทั้งทั้งในความเป็นจริงเนี่ยเป็นผงมันจะดีกว่านะ ต่อไปการทดลองที่สองไปเปลี่ยนอุณหภูมิให้ร้อนขึ้นอันนี้ก็คือชัดเจนอยู่แล้วครับยิ่งร้อนยิ่งละลายดี การทดลองสามการทดลองที่สามไปเพิ่มความดันปกติเพิ่มความดันจะต้องละลายดีแต่ถ้าแต่ว่าสารนั้นต้องเป็นแก๊สไงแต่เบอร์สารนี้ไม่ใช่แก๊สก็เลยละลายเท่าเดิม มันข้อนี้ก็เลยตอบว่าหนึ่งกับสามละลายเท่าเดิม นะครับส่วนสองเนี่ยดีขึ้นเพราะอุณหภูมิเพิ่มขึ้น นะครับโอเคนะครับทีนี้ ในส่วนตรงนี้เนี่ยใครที่จดไม่ทันนะครับ ให้พอสแล้วก็จดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้พอสแล้วจดไว้นะโอเคครับ ต่อมาครับใครใครใครไม่นั่นก็พอดไว้นะครับ ต่อมาดูหน้าที่เก้าครับหน้าที่เก้า นะครับ หน้าที่เก้า คืออะไรครับ หน้าที่เก้านี้ให้มาเป็นกราฟครับ นะครับหน้าที่เก้าให้มาเป็นกราฟ นะ หน้าที่เก้าให้มาเป็นกราฟอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวในคลิปนี้ ครูแป๊กขอจบหน้าที่ หน้าที่แปดก่อนแล้วกันนะครับอ่ะตรงนี้เขียนจบหน้าแปดเขียนว่าจบคลิปสาม นะครับอ่ะโอเคครับ